ยากลำบากหนักหนาสงสารมารดาเด็กตาดำดำ
ไม่รู้
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูพจน์จะพาทุกๆคนนะคะ มาลงแขกเกี่ยวข้าวนะคะ ที่บ้านสวนค่ะ มาดูกันเลยค่ะ
ครูพจน์กำลังจะลงไปในนาแล้วนะคะ
ท่านชม อันลุยกันเลยค่ะ อันนี้ลูกสาวนะ ไม่เคยลงที่โคลนค่ะ ดูดู
เกี่ยว
เป็นอะไรคะ มันเป็นอะไรหรอ
จับห่างๆอย่างนี้ แล้วก็ดึง นี่
เด็กรุ่นใหม่นะคะ
เออ นั่นแหละมือขึ้นข้างบนนั่นแหละ
ไม่เคยเกี่ยวข้าวครูพจน์ก็ไม่เคยเกี่ยวนี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ พาเด็กๆมาเกี่ยวข้าวเป็นการ
แบบนี้เหรอ
จับอย่างนี้
สอนเด็กรุ่นใหม่เกี่ยวข้าวนะคะ
อ่าเดี๋ยว
ให้รู้ว่าชีวิตชาวนาเป็นยังไง
บ่ถือกบ่ถือก
หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินค่ะ
จับจังเสีย
การลงแขกหมายถึงว่า
เออ นั่นแหละ จับอย่างนั้นแหละ
การ ช่วยแรงกันนะคะ เราช่วยเขาเขาช่วยเรา
ก็เกาะเกี่ยว ระวังด้วยนะคะ ระวังบาดมือเด้อ จับดีๆ
อ่ะพี่พิมพ์พี่พิมพ์ลองทำสิ
เร็ว เกาะมาอย่างนี้
เอาดู
มือจับห่างๆเกี่ยว
อ่ะน้องคิด ระวังโดนระวังโดน เอาขึ้นไปไว้บนบกนะคะ
ดึงอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเกาะแขนไปเอง เกาะมา รวบมาปุ๊บ ดึงอย่างนี้นี่ อย่าไปรวบเยอะ มันไม่ขาดเอาที่ค่อยเอาทีละต้นสองต้นอย่างนี้นะ นี่
นี่อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ
อีกหน่อยแล้วจะเจอปลาปวดขา
นี่เป็นครั้งแรกของการเกี่ยวข้าวนะ จับไว้อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ
ขอลองเกี่ยวมั้งเกี่ยวทีละสองอัน
นี่
ก็ปล่อย
พี่มา
จม
ข้าวทุกจานมีอาหารไม่มีแม้แต่คนจน เวลากินข้าว
ก่อนกินก่อนกินข้าวเราต้องพูดว่าอะไร
มามา
ทุกอย่างทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่าคนจนคนยากลำบากหนักหนาสงสารมารดาเด็กตาดำดำ
ชามา เดินสิ
น้อยฉันก็ใส่ถุง
นี่ผลงานของเด็กๆ
น้อยทุกคนใส่ถุงหมดเลย
อืมอันนี้ก็ป้าแหม่มนะคะ อันนี้คือสมาชิกที่มาลงแขก ขอบคุณค่ะคลิปนี้นะคะ
ถ้าชอบ
อย่าลืมกดติดตามช่องครูพจน์ กวด้วยนะคะ กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เฮ้เรากินข้าวลงไหม